สวัสดีครับทุกคนครับเมื่อวานไม่ได้ลงคลิปเลยนะฮะยุ่งมากต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้มาชมเกมกันต่อนะฮะเป็นซีซั่นที่18นะครับรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับผมเป็นการพบกันระหว่าง คุณตังแชมป์เก่าอีกคนนึงนะครับกับน้องศิลปินนะฮะเดี๋ยวมาดูคำทักทายนิดนึงครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อตังนะครับ ยังไงฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมศิลปินนะครับ รอบนี้เป็นรอบที่สองครับ ที่ผมได้ลงแข่งก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
มาดูการจัดทีมกันก่อนนะครับคุณตังก็จัดเต็มเช่นเคยครับ 4-3-1-2 ฟอร์นันโด ซานโตสแผนเก่งของเขานะครับผู้รักษาประตูเป็นนอยเออร์นะฮะแผงแนวรับ4คนเป็นเซนเตอร์แบ็กหมดเลยนะครับเบนจามินปาวา ลาเฟวาลานเวอร์จินฟานไดแล้วก็คาเลสบูโยนะครับแผงมิดฟิลด์3คนนะฮะ CMF หมดเลยนะครับเฟงกี้เดยองชาบี้เอเนเนสแล้วก็เดวิดเบคแฮมนะครับเอเดเอเนสตานะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะฮะคู่ศูนย์หน้าก็เป็นตัวที่เก่งที่สุดของเกม2คนนะครับโรนัลโด101กับลาคาวไฮลูมินิเก้นะครับส่วนน้องศิลปินนะครับใช้แผนเดียวกันแต่ว่าดูจากขุมกำลังนักเตะเนี่ยเป็นรองอยู่พอสมควรนะครับผู้รักษาประตูเป็นอีเดซันนะครับคู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ยเวอร์จินฟานไดกับเซอร์เจรามอสนะครับแบ็กซ้ายเป็นชีเวลนะครับแบ็กขวาโยชิคิมิสเวอร์ชันเก่านะครับมิดฟิลด์ตัวรับฟาบินโย carry over player นะครับผมมิดฟิลด์ตัวกลางโทนี่โคสกับเฟงกี้เดยองนะครับตัวรุกนะฮะฮาคิมซีเยกแล้วก็คู่ศูนย์หน้าจะใช้เป็น base player นะครับติโบไวโนยืนคู่กับกิเลนเอ็มบัปเป้นะครับ ก็ต้องบอกว่าคู่นี้นะฮะหลายคนน่าจะ รอรับชมอยู่นะฮะเอาละครับเกมเริ่มนะครับทางฝั่งของคุณตังเป็นผู้เขียนลูกเล่นก่อนนะครับใช้โมเดลของบาร์เซโลนาเพื่อว่าเพิ่ม buff ให้กับนักเตะบาร์ซ่า3คนนะฮะส่วนน้องศิลปินก็มาในชุดเสื้อสีส้มนะครับโมเดลของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดท่านผู้ชมจังหวะแรกยิงเข้าไปเลยครับคุณตัง <laughs> โอ้โห ทำเกมรุกครั้งแรกครับโอ้โหคาวไฮลูมิเก้ครับตัวโกงอีกตัวหนึ่งของเกมนะฮะ ดูครับ โอ้โหเปิดไปแล้วไปฉลับนะฮะฟาบินโยนะครับก่อนที่จะไปเข้าทางลูมินิเก้ท่านผู้ชมซัดด้วยซ้ายเข้าไป ลูมินิเก้เป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่เล่นได้ทั้ง สองเท้าครับโอ้โหยิงถึงแม้ว่าจะเป็นเท้าซ้ายก็หนักหน่วงแล้วก็สุดยอดครับ คุณตังก็ชิงความได้เปรียบไปก่อนอย่างรวดเร็วครับจากลูมินิเก้นะครับนาทีที่4เท่านั้นฮะโอ้โหงานยากของน้องศิลปินตั้งแต่เริ่มแข่งแล้วนะครับทั้ง ชุดนักเตะที่อาจจะเป็นรองนะฮะรวมถึง ฝีไม้ลายมือของคุณตังซึ่งก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับผมแชมป์เก่าด้วยนะฮะตัดบอลได้แล้วครับบูโยลูมินิเก้จะมาตรงกลางครับเบคแฮมตวัดเข้าไปด้านในครับอิเนียสตาเบิร์นไปด้านซ้ายครับเดยองเดยองเจอเดยองครับ เดยองเปิดไปฉลับเดยองครับเดยองวิ่งกลับไปเก็บบอลได้แล้วแต่ว่าเดยองเสียบอลให้กับโรนัลโดครับเดยองก็วิ่งลงมาอิเนสตาได้บอลครับโรนัลโดยัดไปให้กับลูมินิเก้เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมจะยิงอยู่แล้วเอายังได้อยู่ยิงโอ้โห ติดเซฟครับอีเดสันโอ้โหฟันได้ครับเสียท่าให้กับลูมินิเก้ครับแย่งไปได้แล้วไปโดนขโมยมาอีกทีหนึ่งนะฮะยังเป็นลูกเตะมุมครับเบคแฮม คอสเข้าไปด้านในโรนัลโดขึ้นไม่ถึงครับมีตัวเฝ้าอยู่ครับดิมาเรียจับบอลมาอยู่ครับลูมินิเก้พลิกแล้วยิงอีกแล้วโอ้โหตัวโกงแบบนี้ โอ้โหจะไม่เหลืออะไรท่านผู้ชม โรนัลโดพลาดยังมีลูมินิเก้ครับโอ้โหสุดยอดนี่ใช้โมเดลของบาร์ซ่านะฮะมี overall อยู่ที่ 98 นะครับถ้าใช้โมเดลของบาเยิร์นเนี่ย100นะฮะท่านผู้ชมแต่ 98 นี่ก็สุดเก่งแล้วครับ ดูครับอุตส่าห์เคลียร์มาได้แล้วนะแต่ว่าไปเข้าทาง โอ้โหแล้วพลาดครับท่านผู้ชม ดิมาเรียเนี่ยได้บอลแล้วนะจะพยายามหันหน้าเคลียร์นะครับ ดูฮะมงไปเนี่ย ตรงนั้นมีดิมาเรียนะครับได้บอลแล้วล่ะแต่ว่ามาจ้าเอกับลูมินิเก้ครับโดนขโมยไปแล้วพลิกหมุนแบบนี้ก็เรียบร้อยครับไม่ว่าจะหมุนไปด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับยิงได้ทั้งสองเท้าครับต้องหยุดเกมแล้วครับ น้องศิลปินโอ้โห คือคุณตังไม่ต้องห่วงเรื่องเกมรับอยู่แล้วนะฮะเซนเตอร์แบ็ก4คนนะครับแท็กติกเทคนิคของเขานะฮะ รอได้บอลแล้วทำเกมลุกจากมิดฟิลด์แผงมิดฟิลด์3คนแล้วก็หน้า2คนก็เพียงพอแล้วนะฮะ แบ็กซ้ายแบ็กขวาไม่ต้องจำเป็นสำหรับการเล่นเกมลุกของคุณตังครับ มาดูกันต่อครับ มันเป็นเพียงแค่เริ่มต้นนะท่านผู้ชม เป็นจังหวะได้เปรียบครับเวเนอร์ speed ไปแล้วยังได้อยู่แล้วพอเสียบอลก็ ผู้ตัดสินต้อง เป่าหยุดเกมนะครับแล้วโดนใบเหลืองไปครับเดวิดเบคแฮม ไปตัดเกมกลางสนามนะฮะ โดนไป1เหลืองครับเป็นเหลืองแรกของเกมนี้นะครับฟาบินโยยัดไปครับท่านผู้ชม CX ไปไม่ได้ครับพลิกไม่ได้ด้วยต้องถ่ายมาที่โทนี่โคส ดูครับดูเบคแฮมไปประกบอยู่นะฮะแล้วโยนเข้าไปไม่ถึงครับเลยไปหมดเลยครับเอ็มบัปเป้โหนไปหน่อยครับ บอลออกข้าง อย่างดีที่ นึกว่าจะไปโดนคุณตังออกนะ <laughs> ไปลูกตุ้มของคุณตังฮะ เบคแฮม จัดมาครับอิเนสตาชาบี้ โรนัลโดชาบี้ครั้งหนึ่งครับอิเนสตา พลิกได้ครับดูมินิเก้เจอ2คนครับพลิกไม่ได้ครับต้องคืนมาก่อนครับเบคแฮมยัดไปครับอิเนสตาไหลให้กับโรนัลโดพลิกแตะหลบสวยทอมแล้วจบยิงลูกนี้สามเหลี่ยมโอ้โห โอ้โหไม่ว่าจะเป็นโรนัลโดหรือลูมินิเก้ครับคุณตั้งเล่นได้สมบูรณ์แบบจริงๆฮะ โอ้โหเดี๋ยวดูภาพช้าครับแตะจังหวะแรกเนี่ยหลบอย่างสวยงามครับแล้วยิงก็โหดสุดโหดครับเข้าไปสามเหลี่ยม ดูฮะโอ้โหดูฮะจับแล้วแตะแต่งโอ้โห ดูฮะ หมดจดทีเดียวครับโรนัลโดครับแตะหลบลามอสนะครับอดีตเพื่อนร่วมทีมเรอัลมาดริดด้วยกันนะฮะ ก็เบาๆน้องศิลปินหน่อยครับ3ลูกไปแล้วดูครับ โอ้โหลามอส เสียเลยฮะ ยิงยัดเข้าไปแล้วสุดแรงฮะจะเกือบจะขึ้นบนสามเหลี่ยมแล้วนะฮะ โอ้โหลูมินิเก้กับโรนัลโดเป็นคู่ศูนย์หน้าที่ พลังสูงที่สุดในเกมนะ CF ตอนนี้นะฮะ101 100นะครับ ก็จะมีเวอร์ชันอื่นด้วยแต่ว่า2ตัวนี้ก็สุดๆแล้วครับตำแหน่ง CF นะฮะ อ้าวได้โอกาสบ้างครับแวนเนอร์จะไหลให้กับเอ็มบัปเป้ไม่ยิงนะครับแวนเนอร์จะเอาชัวร์นะฮะเสียบอลไปเลย บอลกลับมาเป็นฝั่งของคุณตังอีกแล้วครับครึ่งชั่วโมงยิงไปแล้ว3ลูกครับ แวนเนอร์ ตัดได้ท่านผู้ชมมีโอกาสบ้างครับจะ speed แต่ใช้ความเร็วของแวนเนอร์นะฮะไม่ผ่านวาราน เนี่ยครับคุณตังก็ค่อยๆต่อเกมขึ้นมาใหม่ครับ อิเนียสตาชาบี้ โรนัลโดเล่นกัน 3-4 คนตรงกลางครับอิเนียสตาไหลให้กับลูเมนิเก้อ้าวถึงด้วยเกือบจะถึงครับ ยังไม่ผ่านเบชิเวลอ้าวโดนขโมยอีกแล้วครับอิเนียสตายิงติดศีรษะหรือเปล่ายังได้อยู่ครับโอ้โห เขี่ยไม่ขาดจริงๆครับน้องศิลปิน บอลเนี่ยเป็นใจคุณตังด้วยนะครับฉลับกลับมาเป็นฝั่งของคุณตังหมดเลย ตัดเกมได้บ้างครับ ขึ้นเกมไม่ได้ครับศิลปิน เสียบอลไปอีกแล้ว โรนัลโดครับ อิเนียสตาจะส่องครับติดบล็อกนิดนึงโอ้โหใจคอนี่จะยิงกี่ลูกครับคุณตัง เบาๆน้องบ้างนะฮะ คุณตังนี่ใส่รายละเอียดทุกรายละเอียดจริงๆนะครับตั้งแต่แผนการเล่นการวางนักเตะนะฮะรูปแบบการเล่นเนี่ยมันลงตัวกับแผนนี้จริงๆนะฮะ อิเนียสตา อ้าวโดนปั๊มครับแต่ว่ายังไปเข้าทางคุณตังครับยังดีครับยัดไปให้กับเอ็มบัปเป้ครับไหลให้กับไวเนอร์โอ้โหใจร้อนไปหน่อยครับรีบจ่ายไปหน่อยนะฮะเพื่อนไม่ได้เปรียบแล้วเสียบอลไปเลยหมดเวลาครึ่งแรกครับโอ้โหคุณตังนำไปถึง3ลูกครับ 3-0 ครองบอล 64% นะฮะแล้วมีโอกาสถึง6ครั้งเข้ากรอบ5ครั้งเป็นประตู3ครั้งนะฮะถือว่าเป็นสถิติที่ข่มขวัญได้พอสมควรเลยนะฮะครึ่งแรกเนี่ยน้องศิลปินยังไม่มีโอกาสได้ยิงเลยนะครับ โอ้โห น่ากลัวทีเดียวครับ ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เต็งแชมป์นะฮะต้องบอกว่าอย่างนั้นนะฮะสำหรับซีซั่นที่18นะครับคุณตังนะฮะ ผู้ชนะคู่นี้นะครับก็จะเข้าไปพบผู้ชนะระหว่างคุณบีธนวัฒน์กับคุณบาสนะครับถือว่าซีซั่นที่18นี้ก็ผู้เล่นที่ผ่านมาถึงรอบนี้เนี่ยมีแต่ระดับ top ๆนะฮะของ BCL Ranking ของเรานะฮะท่านผู้ชม ต้องมาดูว่าใครจะคว้าแชมป์ไปนะครับอีกไม่กี่วันแล้วครับเอาละครับมาชมเกมอีก45นาทีครับมีการเปลี่ยนตัวด้วยนะฮะน้องศิลปินส่งโรนัลโดลงมาแทนไวเนอร์ครับซีเอ็กได้บอลแล้วจับบอลยาวไปหน่อยครับเสียบอลไปตั้งแต่ต้นเกมฮะ แต่ดักได้ครับซีเอ็ก เดยองไม่ถึงครับโจโดนเดยองตัดไปแล้วเดยองจ่ายให้กับซีเอ็กครับซีเอ็กหมุนหลบโดนสไลด์จากด้านหลังไม่โดนบอลท่านผู้ชมไหลไปให้กับโทนี่โครสไม่ถึงครับ โอ้พยายามที่จะ ไหลทะลุช่องนะครับผมไม่พยายามเล่นยิงไกลนะครับน้องศิลปินทำให้หลายๆครั้งเนี่ยจ่ายบอลแล้วเสียบอลไปนะครับ คุณตังรู้ทันแล้วมีแต่เซนเตอร์แบ็กนะฮะท่านผู้ชม4คนเนี่ยเกมรับนั้นแน่นปึกครับ มาดูกันต่อครับโรนัลโดเล่นกับเอ็มบัปเป้ครับพลิกได้แล้วโรนัลโดขอบอลเอาละครับไหลได้ต้องยิงโอ้โหชนเสาสวยงามโอ้โหสุดยอดครับ ได้มา1ลูกครับจากคริสเตียโนโรนัลโดนะครับนี่ลงมาเป็นตัวสำรองนะฮะนี่โอ้โห ยังใจสู้อยู่ครับน้องศิลปิน ดูฮะจังหวะวันทูกับเอ็มบัปเป้นะครับ2คนต่อ5คนครับ เซนเตอร์แบ็ก2ฟากเนี่ยก็หุบมาแต่ว่าไม่ทันแล้วครับปูโยก็พยายามที่จะหุบมาช่วยนะฮะ ดูฮะ โอ้โหหมดจดครับจังหวะวันทูแบบนี้ ยิงแบบไม่ต้องจับครับแล้วเป็นโรนัลโดนะฮะชนเสาเด้งไปอย่างสวยงาม เอาละครับเป็นประตูความหวังของน้องศิลปินนะฮะตีตื้นมา1-3นะครับ แต่ยังเหลืออีก2ลูกฮะ จะทำยังไงต่อไปฮะเวลายังพอมีครับอิเนสตาชาบี้จ่ายเป็นสามเหลี่ยมครับดูมินิเก้เจอกับ ฟานไดครับไม่ผ่านฟานไดครับจังหวะนี้แล้วจะสวนกลับไวหรือเปล่าครับเอ็มบัปเป้พลิกหลบสวยท่านผู้ชมโอ้โหแต่ว่าข้างหน้าไม่มีใครช่วยเลยครับต้องคืนมาก่อนมาด้านขวาครับเซียกมาตรงกลางตอกส้นให้กับเอ็มบัปเป้ครับแล้วคืนมาที่เดยองครับเดยองเจอกับเดยองเดยองเสียบอลให้กับเดยองบ่อยมากครับนัดนี้มีเดยองทั้งสองฝั่งนะฮะอย่าเพิ่งงง ดูมินิเก้ได้บอลครับ เบคแฮมชาบี้ยัดไปกับดูมินิเก้ครับเล่นกัน 2-3 คนนะฮะ เวลาจังหวะคุณตังเล่นบอลเนี่ยเล่นบอลไม่ นักเตะไม่หลายคนนะครับจ่ายบอลกัน 2-3 คนแล้วลูมินิเก้ซัดไปอีกแล้วครับโอ้โห อะไรจะขวางชายผู้นี้ได้ครับท่านผู้ชม ดูฮะแฮตทริกไปแล้วครับ ยกมือแบบคานี่เทพเกินใครดูฮะ แต่โอ้โหตรงนั้นมี2คนก็เอาไม่อยู่ครับ ทั้งชิเวลทั้งฟันไดครับตรงนั้นยิงแหวกไปตรงกลางเลยครับ โดน one-two มาก็ one-two กลับครับท่านผู้ชม one-two มา one-two กลับไม่โกงครับแผนนี้ก็เล่นกันด้วยแท็กติกเล่นกันด้วยจังหวะการต่อบอลนะฮะใครอยากรู้รายละเอียดของ แผนของฟอร์นันโด ซานโตสนะครับผมได้รีวิวไปแล้วนะครับไปหาดูได้หรือว่ากดที่รูปตัวไอด้านขวามือบนนะครับโอ้โหโรนัลโดสามเหลี่ยมนึกว่าจะได้อีกลูกแล้วท่านผู้ชมยังได้อยู่ครับเอ็มบัปเป้ซัดโอ้โห สามเหลี่ยมสองฟากติดต่อกันครับทั้งโรนัลโดทั้งเอ็มบัปเป้โอ้โหน้องศิลปินครับเสียดายแทนดูครับยิงไปชนสามเหลี่ยมครับแล้วพลิกกลับมาขโมยได้แล้วยิงสามเหลี่ยมอีกครั้งหนึ่งโอ้โหซ้ายขวา โอ้โห โชคก็มีส่วนด้วยนะครับไม่ได้ประตูแล้วไม่ได้เตะมุมด้วยเพราะว่ายิงไม่ฉลับใครนะท่านผู้ชม โอ้โหครับ ไม่ยอมง่ายๆแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ประตูเพิ่มครับ เหลือประมาณ20นาทีครับ บอลอยู่ที่เบคแฮมฮะมาตรงกลางครับชาบี้เอร์นันเดสเบคแฮม อิเนียสตา ดูมินิเก้อีกแล้วครับจะ one-two กับโรนัลโดอีกแล้วครับจังหวะนี้ฟานไดไม่ยอมครับแล้วจะสวนกลับกับเอ็มบัปเป้ โรนัลโดขอ one-two อีกครั้งหนึ่งจับบอลยาวไปหน่อยครับ คุณตังจะเล่นสวนกลับไวหรือเปล่าฮะอิเนียสตามาด้านขวาเลยครับลูมินิเก้ทางออกไปรับบอลตรงพื้นที่ว่างนะครับแล้วฝากไว้ที่เบคแฮมไม่คืนลูมินิเก้ครับมาทางซ้ายครับโรนัลโดมีเติมขึ้นมาฮะเดยอง ไม่เล่นด้านข้างนะครับเจาะตรงกลางเป็นหลักนะครับคุณตังแล้วพลิกอิเนียสตาขอยิงติดบล็อกครับ เหลืออีก10นาทีกับ3ลูกครับจะยิงได้หรือเปล่าค่อนข้างลำบากนะครับเอ็มบัปเป้พลิกได้แล้วเดยองครับโล่งท่านผู้ชมโอ้โหไม่มีแบ็กซ้ายนะท่านผู้ชม speed แบบนี้เข้าไปครับตัดแล้วข้างในมีขอบอลค่อยๆบรรจงแล้วโอ้โหฟันได้ โอ้โหแต่สกัดออกมาบอลจะเข้าประตูอยู่แล้วท่านผู้ชม สวยงามครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับจังหวะ เกมรับของคุณตังเมื่อสักครู่นะฮะฟันไดเคลียร์ออกมาได้อย่างสุดสวย มันไม่มี replay เพราะว่ามันเป็นจังหวะต่อเนื่องนะฮะไม่งั้นเนี่ยเราได้เห็นภาพสวยๆนะครับ เดยอง ยัดไปให้กับเอ็มบัปเป้ครับน้องศิลปินยังพยายามไม่หยุดยั้งครับเสียกไหลให้กับโรนลโดครับไหลหลุดยิงลูกนี้โอ้โหติดเซฟ โอ้ก็พยายามสุดๆแล้วนะครับน้องศิลปินแต่ยังทำเพิ่มไม่ได้ครับดูฮะ โอ้ฮาคิมซีเอ็กครับไหลมาแบบนี้หลุดเลยครับปูโย ขึ้นถลำไปหน่อยนะครับยิงแบบนี้มันมุมแคบครับแล้วไปตรงตัวอีเดียสันครับไปตรงตัวนอยเออร์นะฮะยังได้ลูกเตะมุมครับ เปิดคอสเข้าไปต้องทุบออกมาครับยังดีที่ตรงนั้นไม่มีใครครับ ลูมินิเก้ลงมาช่วยเกมรับครับตอนนี้ทดเวลา2นาทีเบคแฮมตวัดมาครับได้หรือเปล่าครับโรนโดได้อยู่ครับตวัดต่อให้กับเดยองครับจะเอาอีกหรือเปล่าครับโรนโดจาบี้ไหลไปตรงพื้นที่ว่างไม่ได้เปรียบครับอ้าวแล้วหมุนมาเจอเดยองครับท่านผู้ชม คิมมิสพาทายกับเดยองแล้วเป็นโอกาสสุดท้ายของเกมนี้นะครับถ้าไม่ได้บอลก็โอ้โหหมดเวลาครับท่านผู้ชมนึกว่าจะโดนอีกครับ 4-1 ครับสรุปเป็นทางฝั่งของคุณตังนะครับเอาชนะไปแมตช์นี้ 4-1 นะฮะท่วมท้นนะฮะลูกเกมดีกว่ายิงเยอะกว่านะครับแล้วก็ชนะไปถึง4ลูกครับ โอ้โหเหนื่อยจริงๆครับ แล้วก็อีกแมตช์หนึ่งนะฮะที่กลับไปเล่นที่บ้านของน้องศิลปินเนี่ยก็ทำได้เพียงแค่เสมอกันไป 2-2 นะครับผมสกอร์รวม คุณตังชนะไป 6-3 นะครับผ่านเข้าไปสู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้เหนื่อยมากสวัสดีครับ